สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์gameplay โอบุนใน FC Pro Open Group C Leg 1นะ ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มกันที่กฎการ draft ตัวของ FC Pro Open Group C สำหรับงบเนี่ยก็จะอยู่ที่ 8M นะ แล้วก็ต้องมี Prime Hero 1 ตัว Ultimate Succession 1 ตัว Ultimate Succession Icon 1 ตัว Thunderstruck Icon 1 ตัว แล้วก็ Thunderstruck อีก 2 ตัวครับ และสำหรับ draft ของโอบุนเนี่ยก็จะใช้แผน 4-1-2-1-2 วงเล็บ 2 เป็นแผนจัดเคมีนะ หน้าเป้าเนี่ยจะเป็นด็อกบากับจีโนล่าสำหรับตำแหน่ง CAM เนี่ยก็จะเลือกเป็นซาวานิเอตัว Thunderstruck นะ ส่วน CM ทั้ง 2 ตัวเนี่ยจะเลือกเป็นบอลมาติตัว Trailblazer กับเลนเดอร์ตัว Thunderstruck และตัว CDM เนี่ยก็จะเลือกเป็นกาเฟนแบ็กตัว FC Pro Life ครับ ส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยจะเลือกเป็นเตโอเฮอร์นันเดสตัวทอง แล้วก็แบ็กขวาเนี่ยจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนตัว Rush ส่วน CB ทั้ง 2 ตัวเนี่ยจะเลือกเป็นซาลีบาทองกับฟันไดทอง แล้วก็ผู้รักษาประตูเนี่ยจะเลือกเป็นฟันเดอร์ซาตัว Thunderstruck Icon แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยสำหรับแผนที่โอบุนเลือกใช้เนี่ยจะเป็น 4-2-3-1 แล้วก็สำหรับการยืนตำแหน่งของนักเตะก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับกองหน้าตัวเป้าเนี่ยจะใช้เป็น DDA Drogba นะ อันนี้คือตัวโปรดของโอบุนเลยเป็นตัวที่ใช้ Power Shot Plus ได้โกงมากๆ ลูกกลางอากาศก็ทำได้ แล้วก็สามารถวิ่งหลุดเดี่ยวไปทำประตูได้แบบชิวๆ ส่วน CAM ทั้ง 3 ตัวในระบบ 4-2-3-1 เนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยสำคัญมากๆ เพราะว่ามันมีความหลากหลายที่แบบแตกต่างกันไป ตัวซ้ายเนี่ยสำหรับตัวบอลมาติ Trailblazer นะจะมี Finesse Shot ตรงนี้เอาไปเล่นนอกกรอบเอาไปยิงไกลนอกกรอบ ส่วน CAM ตรงกลางเนี่ยที่ใช้ซาวานิเอนะเหตุผลเลยคือการใช้ long ball ตักไปให้ด็อกบาไปบ่อยเพราะว่าเวลาเรา trigger หรือจังหวะ overtop เนี่ยถ้ามีตัว long ball ยังไงก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่นอน แล้วก็ตัวขวาเนี่ยจะใช้เป็นจีโนล่าตัว base นะตัวนี้เอาจริงๆนะผมคิดว่ามันมี Technical Plus ด้วย แล้วก็ AI การหาช่องกองหน้าทุกอย่างมันมีแบบครบเครื่องจริงๆสำหรับจีโนล่าส่วน role ในตำแหน่ง CAM ที่โอบุนเลือกใช้เนี่ยจะปรับเป็น Playmaker Balance ทั้ง 3 ตัวเลยครับส่วน CDM ตัวซ้ายที่โอบุนปรับเป็น Center Half เนี่ยจะใช้เป็นกาเฟนแบ็กซึ่งตัวนี้เอาจริงๆนะรอเล่นเกมรับอย่างเดียวก็ได้ แล้วก็คอยใช้พวก long ball สัตว์ไปข้างหน้า ส่วน CDM ตัวขวาที่ปรับเป็น Holding เนี่ยโอบุนเลือกใช้เป็นเลนเดอร์ที่มีติกิตาก้า plus เนี่ยผมคิดว่าการเล่นบอลตรงกลางนะแล้วมีติกิตาก้า plus เนี่ยมันทำให้การเล่นบอลจังหวะเดียวเนี่ยแม่นยำมากขึ้น และที่สำคัญเนี่ยตัวนี้ก็สามารถเล่นได้ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับซึ่งมัน balance มากๆ ส่วนแบ็กซ้ายที่โอบุนเลือกใช้เนี่ยที่ปรับเป็นวิงแบ็กนะก็จะใช้เป็นตัวเตโอเฮอร์นันเดสแน่นอนเตโอเนี่ยคือแบ็กซ้ายอันดับหนึ่งของเกมนี้ยังไงก็อาจจะมีติด draft แบบ 90%แหละ ส่วนแบ็กขวานะจะเลือกใช้เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนตรงนี้จะทำหน้าที่เป็นฟูลแบ็กแล้วก็เอาจริงเกมรับอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ว่าในเรื่องของการเปิดไกลๆข้ามฟากเนี่ยยังไงตัวนี้มี Whip Pass Plus มันก็ไว้ใจได้ และสำหรับ CB ทั้ง 2 ตัวเนี่ยจะเลือกใช้เป็นฟันไดกับซาลิบา ผมคิดว่า 2 คนนี้ถ้ายืนคู่กันนะยังไงก็โอกาสผ่านแบบยากมากๆ เพราะว่า AI ดีทั้งคู่ ส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยโอบุนจะเลือกใช้เป็นฟันเดอร์ซาตัว Thunderstruck Icon อันนี้ใช้ตามกฎ draft ด้วยแล้วก็ฟันเดอร์ซาเนี่ยเป็นโกที่ยังไงก็ติด top 3 ในเกมได้ง่ายๆ แต่ก่อนที่จะไปรับชม gameplay เนี่ยหากใครสนใจเติม coin เกม EAFC 25 แบบปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะ 15 Coin Thailand ใส่โค้ด FUTROSSI เนี่ยมี coin แถมให้ด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ส่วนใครที่สนใจเติม point เขียวเกม EAFC 25 ต้องร้านนี้เลยนะ OverTopup ร้านรับเติมเกมที่มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สะดวกปลอดภัย และที่สำคัญราคาถูกสุดๆ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เช่นกันครับ โอเคครับ มากันที่เกมแรกนะ เกมนี้เป็นเกมระหว่างโอบรุนกับเอเมเล่ยูมาร์นะสองคนนี้เคยเจอกันมาก่อนปีที่แล้วรายการนี้รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะ แต่ว่าเป็นเอเมเล่ยูมาร์ชนะ มาดูกันว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูการยืนตำแหน่งของตัว CDM ทั้ง 2 ตัวนะ ไรเดอร์เนี่ยถ้าเห็นเลยนะไรเดอร์จะยืนขึ้นมาเป็นตัว CDM ที่เป็น holding อ่ะก็จะอยู่บริเวณแบบตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ยืนอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูกาเฟนแบ็กนะ กาเฟนแบ็กเนี่ย ยืนอยู่ตรงนี้เลยเซนเตอร์ฮาฟเซนเตอร์ฮาฟอารมณ์แบบเหมือนเป็นแบบด่านสุดท้ายก่อนถึงกองหลัง ซึ่งแบบจะยืนลายค่อนข้างจะลึกหน่อย ต่อไปเนี่ยเรามาดูจังหวะสวนกลับของโอบรุนกันบ้างนะว่า ตัดบอลแล้วเนี่ยจะสวนกลับยังไงในแผน 4-2-3-1 อันนี้ เทรนต์เนี่ยผมรู้สึกว่าเอาจริงพอเล่นเกมรับได้ แต่ก็มันไม่ได้ขาดขนาดนั้นมา อันนี้ขึ้นเกมแล้วใช่ไหม เนี่ยจังหวะขึ้นเกมเนี่ยจะด็อกบาร์จะคอยแบบเป็นตัวที่ปวดมากๆ ซึ่งแบบอันนี้ด็อกบาร์กำลังหาช่องวิ่งไปทางนี้เรื่อยๆใช่ไหม แล้วโอบุนเนี่ยก็ต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆ เพื่อทำการเปิดช่องให้ด็อกบาร์อันนี้เพย์ล็อกช่วยไม่ได้ แต่ด็อกบาร์เนี่ยดูสิ physicality มันเนี่ยดูการตัดบอลนะ คือแบบ AI เหมือนกองหลังเลยเว้ย แล้วก็ player lock ตักขึ้นมา เนี่ยพอ player lock ตักมาแล้วอ่ะ มันทำระยะได้ ซึ่งด็อกบาร์ถ้าใส่ตรงเนี้ยจะยิงมุมนี้ก็ได้ แต่ผมว่ามุมนี้โอกาสเข้าเยอะ ด็อกบาร์เวลาแบบเล่นลูกตักมาให้อะด็อกบาร์ทำได้ดีมากๆ ตรงนี้นำก่อน1-0ผมว่าการสวนกลับแล้วมีด็อกบาร์คือแบบมิติมันแบบเพิ่มขึ้นมาชัดเจนมากๆอ่ะ โอเคครับ แล้วต่อไปเนี่ยคือการบิวอัพจากโกนะ ผมจะบอกให้เลยว่าถ้าเราบิวอัพจากโกดีๆอ่ะโอกาสได้ประตูเยอะมาก แล้วก็ผมคิดว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวามันจะคือ key สำคัญในการต่อบอลแต่ว่าต้องกล้าเล่นตรงกลางนะ เดี๋ยวมาดูกัน จังหวะเนี้ยผมว่าการกล้าเล่นตรงกลางและมีตัวเล่นตรงกลางดีๆอ่ะช่วยได้เยอะเนี่ย พอเล่นตรงกลางเสร็จอ่ะอันนี้ให้สังเกตนะ เล่นตรงกลางไปด้วย trigger ตัว left back ไปด้วย ซึ่งเป็นไตโอไตโอเนี่ยทำช่องวิ่งแล้ว สิ่งต่อไปที่ควรทำคือการแบบชิ่งตรงกลางไปเรื่อยๆ จนกว่าไตโอจะวิ่งไปถึงแบบสุดเส้นล้ำหน้า คอยดูนะ เนี่ยพอไตโอได้ช่องวิ่งเนี่ยเห็นไหมมันมีพื้นที่ในการสับไปตรงนี้เลย ซึ่งก็ไปสร้างความอันตรายต่อไป เดี๋ยวให้ดู จังหวะต่อไป ไตโอได้บอลดึงมาเรื่อยๆ เข้าตรงกลางด็อกบาร์ fake power shot อ่ะ แล้วดูตรงนี้ option ในการเล่นของออบันนะ อันนี้มันมี2 option เลย คือหลายๆคนเนี่ยผมคิดว่าระแวงด็อกบาร์แน่นอน เพราะว่าด็อกบาร์หนึ่งเลยมีช่องวิ่ง แล้วเป็นตัวที่แบบว่าชนไหลต่อไหลได้ แต่ว่าอีกข้อหนึ่งบอลมาติยืนตรงนี้ บอลมาติมีอะไร มี finesse shot ซึ่งมี2 option และออบันเลือก option ที่ 2 ไปให้บอลมาติปั่นเขียวๆ จังหวะนี้ไม่เหลือแล้วก็มันเป็นจังหวะ 50-50 ไปเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ย้อนดูอีกรอบนะ จังหวะขึ้นเกม อ่ะ ตรงนี้เหมือนเดิม แบ็คเติมแล้ว แล้วก็ต้องโฟกัสแบ็คตลอดนะว่ามันจะใกล้ถึงสุดเส้นหรือยัง เนี่ย พอใกล้ปุ๊บกดสามเหลี่ยมส่งไปเลย แล้วก็ให้แบ็คดึงจังหวะจ่ายเข้ากลางแคมชิ่งกัน fake power shot ดึงมาเหมือนเดิมด็อกบาร์วิ่ง เดี๋ยวให้ดูจังหวะสวิตตัวของเอเมเล่นะว่าสวิตตัวไหน เห็นชัดเลยไหม ว่า ไปปิดด็อกบาร์และไม่ได้ปิดบอลมาติ อันเนี้ยเห็นหัวฟ้าๆไหมอันนี้คือไปปิดผิดตัวนะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ พอมาตรงนี้เจอ Finesse Shot Plus เข้าไป มาต่อมาก็เป็นจังหวะบุกของเอเมเล่บ้าง เดี๋ยวให้ดูว่าแผน 4-4-2 เนี่ย ถ้าเจอ 4-2-3-1 ผมว่ามันแอบแพ้ทางอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ดูจังหวะที่บนกำลังจะหา CM เชื่อม CM อ่ะ สังเกตได้เลยว่าเนี่ยพอ 4-2-3-1 มันมีตัว CDM 2 ตัวตรงเนี้ย ซึ่งหน้าข้างในกรอบก็จะมี 2 ตัวใช่ไหมของ 4-4-2 อ่ะ ผมคิดว่าตรงเนี้ยมันทำให้คนที่เล่น 4-4-2 กับ 4-2-3-1 อ่ะมันค่อนข้างจะยากเป็นพิเศษเลย เนี่ยสังเกตการเข้าทำเอเมเล่นะ พอมาตรงนี้มันตันเลยเว้ยเพราะว่าข้างในเนี่ย มันมีทั้ง CDM คอยเฝ้า 2 ตัว แล้วก็ข้างในหลังอีกแผงนึงอ่ะผมคิดว่าแบบกว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบต้องพึ่งตัวที่หาช่องดีมากๆ หรือว่า timing ที่ดีมากๆเนี่ยแล้วเอเมเล่อ่ะสิ่งที่ทำได้คือการปั่นไกลลุ้นเท่านั้นเลยเพราะว่าข้างในมันแน่นจริงๆอ่ะโอเคครับต่อไปเนี่ยมาดูเกมสวนกลับของเอเมเล่สักรอบนะว่าจะเจาะยังไงให้ได้ ผมคิดว่าการขึ้นเกมด้านข้างเป็น option ที่แบบสำคัญมากๆในการแบบเจาะแผนเนี้ย เดี๋ยวให้ดูจังหวะไต่ไปริมเส้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีจังหวะหนึ่งที่จะเห็นช่องระหว่าง CB กับ CDM คือการที่แบบเราต้องเข้ามาแบบตรงข้างๆอ่ะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยพอเข้ามาถึงตรงเนี้ย มันชัดมากๆเลยว่า เห็นไหม CDM อยู่ตรงนี้ แล้วกองหน้าเนี่ยมีช่องแล้ว เดี๋ยวคอยดู เนี่ยจังหวะนี้เอเมเล่ดึงมามีเป็น pattern เลย pattern ที่1 pattern ที่ 2 เดี๋ยวให้ดู ผมคิดว่าเอเมเล่น่าจะคิดแบบนี้แหละ เนี่ย pattern ที่ 1 แล้วก็จะเห็นเลยว่า โอบุนเนี่ยสวิตตัวช้านิดนึง ตรงนี้ยังสวิตเตโออยู่ ซึ่งจริงๆต้องมาปิดตัวข้างในแล้ว อันนี้เป็นจังหวะที่แบบเสี้ยววินาทีจริงๆอ่ะ แล้วก็พลาดจนได้ อันนี้ผมถือว่าเสียง่ายนะ แต่ก็เอาจริงทุกคนไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็เจอ rookie mistake หมดอะโอเคครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นการ build up โดยการเล่น counter attack ของโอบุนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้ฉลาดมากๆ เพราะว่าเนี่ยพอ build up แล้วบอลอยู่ที่จีโนล่าและอันเนี้ย player lock ไปหาใครด็อกบาร์ สาเหตุที่ player lock คือด็อกบาร์ยังล้ำหน้าอยู่ แล้วต้องการดึงให้กลับมาอยู่ในไลน์ที่ควรจะเล่นได้นึกออกไหมและตรงเนี้ยพอดึงมาแล้ว ก็ยังไม่รีบเล่น ยังไม่ได้เป็นเคาน์เตอร์แบบ100%นะ แต่เดี๋ยวให้ดูก่อนที่จะฝากเดี๋ยวย้อนกลับไปแป๊บหนึ่ง ก่อนที่จะฝากนะ เนี่ยพอบอลอยู่จังหวะเนี้ย สิ่งที่โอบุนคิดคือการกด flicker เพื่อให้ด็อกบาร์วิ่งไปตรงนี้ และใช้พลังความเป็น lengthy แต่ว่าต้องมีตัวช่วยคือตัวที่มี long ball ซึ่งซาวานิเอคือตัวที่แบบเป็น key player จริงๆอ่ะเดี๋ยวให้ดู จังหวะนี้พอ build up 1 2 over top อันเนี้ยเดี๋ยวผมมาอธิบายทีนะว่ามันคือการเข้าทำที่โกงมากๆ เดี๋ยวย้อนกลับไป มาจีโนล่า ดึงเข้ามาแล้ว เนี่ยจังหวะที่ควร over top นะกดหาช่องแค่ทีเดียว ถ้ากด 2 ทีมันจะไม่ได้วิ่งแบบไปสุดเนื้อออกไปเนี่ยพอกดหาช่องทีนึงกด R1x ยัดไปให้ตัวซาวานิเอแล้วให้ซาวานิเอเนี่ย over top โดยการกด L1 สามเหลี่ยมยกข้ามไปตรงนี้ คือถ้าใครทำเก่งๆ timing ดีๆโอกาสได้ประตูจากการหลุดเดี่ยวเยอะมากๆ อันเนี้ย1 2เห็นไหมย้อนอีกรอบก็ได้ เดี๋ยวย้อนอีกรอบก็ได้ เดี๋ยวผมอธิบายแบบไม่ pause เลย ดึงเข้ามา ปึ๊ 1 2ปุ๊บ เห็นไหม timing perfect มากแล้ว Drogba Power Shot Plus เสียดายไม่เข้า แต่ว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะ เตะมุม <coughs> เตะมุมค่อนข้างจะแบบซับซ้อนนิดนึง แต่ว่าถ้าใครมีตัวแบบฟานไดอะโอกาสเข้าเยอะมากๆ แล้วก็การยิงแบบ precision ผมมองว่าทำให้ลูกเตะมุมง่ายขึ้นเยอะ เดี๋ยวให้ดู เตะมุมปุ๊บ วิ่งมาข้างหน้า เรียบร้อย เล็งไปอีกเสาหนึ่ง precision มันแบบมันเล็งได้แบบค่อนข้างจะเป็นมุมแบบยากๆได้อะส่วนช็อตนี้เนี่ยเป็นช็อตที่ผมมองว่าไม่เชิงพลาดแต่ว่า timing การเข้าทำของเอเมเล่ดีมากๆ เดี๋ยวให้ดู จังหวะนี้เนี่ย พอบิวอัพผ่านตรงกลางมาแล้วเนี่ยการกล้าเล่นตรงกลาง ผมคิดว่าเป็น key หลักในการได้ประตูจริงๆเนี่ย พอตัวนี้เชื่อมตัวนี้เสร็จใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูเอเมเล่ trigger ตัวปีกซ้ายซึ่งเป็นเลเอลเนี่ยเลเอลเตรียมตัววิ่งแล้ว แต่ว่าถ้าส่งไปเลยมันจะแบบโอกาสหลุดเดี่ยวน้อย ซึ่งพอหาตัวฝากเนี่ยมันกลายเป็นว่า ST มันจะมารอรับบอลแทน แล้วก็อาจจะจ่ายออกไปทางนี้นึกออกไหมเดี๋ยวให้ดูใหม่นะเนี่ยพอ ST มารับจ่ายออกไปทางนี้ ตามนี้เลย เดี๋ยวให้ดู ST มารับแล้วเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมดึงจังหวะนิดนึงรอเลเอลวิ่งตัดช่องไป พอเลเอลวิ่งไปตรงนี้เนี่ย speed อะไรอย่างเงี้ยมันออกตัวดีกว่ากองหลัง เพราะว่าให้ดูจากแอนิเมชันเลยกองหลังเนี่ย มันยังไม่มีตัวไหนพร้อมวิ่งเลยเห็นไหมสวนทางกันเห็นปะโอกาสที่เอเมเล่จะได้ประตูง่ายมาก แล้วก็โดนยิงติดเขียวเข้าไป อันนี้ผมคิดว่าเป็น basic พื้นฐานพวก counter attack แล้วก็นักระดับนักแข่งมันก็ยังรับมือกันยากอะโอเคครับ ส่วนจังหวะนี้คือจังหวะลุ้นสุดท้ายของโอบุนแล้วว่าจะนำ4-3 หรือว่าจะจบ 3 เท่า ดูการบิวอัพดิง่ายๆเลย 1 2 ปุ๊บ แล้วตรงเนี้ยจะทำให้นักแข่งระแวงเยอะมาก เพราะว่ามันค่อนข้างจะมีโอกาสได้overtop โดยการส่งให้ซาวานิเอแล้วยกให้ด็อกบาร์เนี่ยดู เนี่ยพอส่งมาที่ซาวานิเอสิ่งที่เอเมเล่ทำคือสวิตช์ไปรอด็อกบาร์แล้ว เพราะว่าจะได้ออกตัวพร้อมกันหรือว่าออกตัวเร็วกว่านึกออกไหมแต่ว่าพอ timing มันไม่ได้ก็เปลี่ยนใจได้นะ พอดึงมาจังหวะนี้เนี่ยด็อกบาร์เวลาออกตัวเนี่ย ถ้ามองเหมือนเพลินนะ เหมือนยังไงฟันไดก็เก็บงานได้นึกออกปะเนี่ยยังไงก็มาปิดได้ แต่พอมันมีความเป็นพลัง lengthy แล้วก็ physicality ที่ดีอะดูดิปุ๊บไปเลย เนี่ยด็อกบาร์ถ้ามันสับไปแบบเนี้ยไม่มีใครเอาลง แล้วดวลตัวตัวกับโก จริงๆอ่ะถ้ายิงคมๆหน่อยผมมองว่าก็ยังเข้ายากอยู่ดีอ่ะตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเซฟที่สวยถึงแม้ว่าจะยิงติดเขียวก็ตามอ่ะก็เกมนี้จบ 3-3 ต่อไปเนี่ยไปดูเกมโอบุนกับเทคกันบ้างนะสำหรับเกมโอบุนกับเทคเนี่ยอันนี้คือเกมสุดท้ายของกลุ่ม C leg 1เนี่ยนะแล้วก็จะวัดเลยว่าใครมีโอกาสเข้ารอบมากกว่ากันสำหรับประตูแรกของเกมนี้เนี่ยเป็นของทางโอบุนนะแต่ว่ามันจะเป็นไฮไลท์ย้อนหลังซึ่งมันสั้นนิดนึงเดี๋ยวผม pause ให้ดู เนี่ยจังหวะเนี้ยพยายามตักกด L1 สามเหลี่ยม แต่ว่าก่อนที่จะกด L1 สามเหลี่ยมเนี่ยต้องพยายามล็อกด็อกบาร์ก่อน แล้วก็จับด็อกบาร์เนี่ยวิ่งให้ใกล้ฉีกลายล้ำหน้าที่สุดเพื่อมันจะได้มีโอกาสได้เล่นลูกกลางอากาศตรงเนี้ยพอตักไปแล้วเห็นไหมด็อกบาร์ภาคนี้ผมชอบอย่างหนึ่งนะเล่นบอลภาคพื้นก็ดีบอลกลางอากาศก็ดี แล้วตรงเนี้ยโดน1-1ตักมาแบบ perfect มากๆ ไม่ล้ำหน้า ทุกอย่าง timing perfect มากๆ แล้วได้ประตูออกนำไปก่อนเป็นของทางโอบุนนะส่วนช็อตนี้เนี่ยเรามาดูข้อผิดพลาดของโอบุนกันบ้างนะว่า พอสวิตช์ตัวพลาดแล้วพูดเนี่ยแล้วถ้าโดน counter attack จะเกิดอะไรขึ้นจังหวะนี้เนี่ย จริงๆนะสวิตช์ตัวถูกแล้วแต่ว่าอยู่ๆไปพูด เนี่ยจากที่ตอนแรกอยู่ข้างหน้า ตอนนี้กลายเป็นว่าไปตามหลัง ซึ่ง speed ก็สวนทางกับตัวซาร่า แล้วซาร่าเนี่ยลากไปสุดได้แน่นอนดูนะ พอซาร่าไปแล้ว มันเข้าถึงพื้นที่อันตรายได้ แต่ว่าพอไปต่อไม่ได้เนี่ยก็เลือกที่จะวนกลับมา พอวนมาตรงนี้แล้วเนี่ยกลับมาที่กองกลางนะมี option เล่นจริงๆจะแทงให้ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะแทงหลอกมาตรงนี้ก็ได้ แต่เทคเนี่ย เลือกที่มาตรงกลาง และพอที่มาตรงนี้เห็นเลยว่ามี2 option แล้วตัวสมิธเนี่ยมี finesse shot plus จะปั่นไกลก็ได้ แต่ว่ามีเคนนี่ดาวกริชอยู่ตรงนี้ ซึ่งรอสอดเข้าไปเล่นตรงนี้ แล้วโอบุนเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่าระวังตัวเคนนี่ดาวกิชมากกว่าเนี่ยดูนะสวิตตัวมาแล้ว แต่ว่าพอมันมี2 option เนี่ยกลายว่าเทคสับหลอกโดยการหลอกให้ดาวกิชเนี่ยวิ่ง แล้วใช้ finesse shot plus ของตัวสมิธเนี่ยยิงไปเสานี้แทน คือมันกลายเป็นช็อต 50-50 เหมือนกันแล้วโอบุนก็โดนทำโทษเพราะว่าพลาดไปแค่เสี้ยววินาทีจริงๆสำหรับช็อตต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะรวมประตูสวยๆของโอบุนนะที่แบบเอามาวิเคราะห์ได้ จังหวะเนี้ยสำคัญมากๆไตโอเนี่ยเป็นแบ็กซ้ายตัวเติมวิงแบ็กนะก็ขึ้นมาเติมเรียบร้อยแล้วก็ ตรงเนี้ยพอหาตัวเชื่อมได้เนี่ยกลับวนกลับมานะจะมีไรเดอร์ซึ่งเป็นตัว holding มายืนรอรับตรงนี้ แล้วต้องการส่งเนี่ยก็ส่งมาตรงนี้นึกออกไหมพอส่งมาแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น กด R1x สาดไปเลยเพราะว่าเนี่ยไรเดอร์ข้อดีนะเล่นบอลแบบ basic ทั่วไปแบบแทบจะไม่พลาดเลยแล้วก็พอบอลถึงจีโนล่าเซอร์ไพรส์มากๆซัด power shot เลยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เลือก power shot เพราะว่าภาคเนี้ย goalkeeper movement มันโดน nerf ใช่ไหมพอโกมันเทมาฝั่งเนี้ย เกิดอะไรขึ้น โอบุนยิงสวนทางมาฝั่งนี้ดูนะ มันจะสวนทางกับโกเป๊ะๆเลยแล้วก็ first time power shot ตอนนี้โดน nerf ไปแล้วแต่ว่าไม่รู้จะมีผลมากขนาดไหนในอนาคตนะ แต่ว่าดูนะ เรียบร้อย เดี๋ยวย้อนกลับไปใหม่ วนกลับมา ไรเดอร์แทง R1x ปุ๊บ power shot first time เรียบร้อยเห็นปะพอสวนทางโกโกได้แค่ยืนมองเฉยๆเลย อันนี้ meta มากๆ มาดูวันที่ช็อตต่อไปกันบ้างนะ ช็อตนี้ perfect มากๆ คือการตัดบอลของอูมุตแต่ว่า คือการขึ้นเกมเร็วของอูมุตอะเร่งไปนิดนึง เนี่ยดูนะ จังหวะนี้คืออูมุตจะต้องการส่งให้แคมแล้ว overtop ไปให้กองหน้า ซึ่งมันก็เป็นทางลัด counter attack แหละ CC11 อะได้แบบนี้เยอะๆเลยแบบบ่อยมากๆ แต่ว่าพอ timing ไม่ได้เนี่ยกลายว่าโอบุนเนี่ยมาตัดบอลได้ แล้วดูนะ เดี๋ยวผมจะไม่ pause เลย ดูโอบุนขึ้นเกมนะแป๊บเดียวได้ overtop แล้วหาจังหวะ overtop เก่งมากเนี่ยพอฝากแล้ว R1x overtop ปุ๊บล็อกบาร์หลุดเดียวไปยิง แต่เดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูอีกรอบนะว่าเกิดอะไรขึ้นมันเร็วมากๆเลยเว้ยเคาน์เตอร์โอบุนนี่แบบสุดยอดอะเนี่ยดูนะ จังหวะเนี้ยพอบอลอยู่ที่ไตโอที่สำคัญคือการกล้าเล่นตรงกลางเว้ยสำคัญมากๆเลย กล้าเล่นตรงกลางแล้วมันจะเกิดช่องเอง แล้วก็พอชิ่งลงมาข้างล่างเสร็จ ก็จะดึงจังหวะให้บอลมาติเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าฟรีก่อน พอบอลมาติฟรีเนี่ยกดหาช่องให้ด็อกบาร์ดูนะ เนี่ยเห็นไหมด็อกบาร์วิ่งเตรียมตัววิ่งตัดลายและใช้พลังเลงตี้แล้วพอ R1x ไปให้ตัวบอลมาติแล้วกด L1 สามเหลี่ยมยกไปให้ด็อกบาร์ดูนะ timing มันจะ perfect กับลายล้ำหน้ามาก เดี๋ยวย้อนใหม่ ดูนะ ยัดลงมา R1x 1 2 หลุดเดียว ดวลกับโกทำอะไรก็ได้ เนี่ย ตรงเนี้ยเลือกจะยิงยังไงก็ได้ แล้วก็เลือกที่จะเป็น chip shot ตรงนี้ perfect มาก เป็นประตูที่แบบดูกี่ทีก็ฟินจริงๆ พวก overtop อะส่วนไฮไลท์สุดท้ายของวันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูลูกเตะมุมสูตรนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เป็นสูตรที่เวอร์มากๆ เนี่ยตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นนะว่าโอบุนเนี่ยล็อกหัวไปที่ด็อกบาร์แล้ว แต่ว่าไม่ได้เอาด็อกบาร์วิ่งมาโหม่งนะ เอาด็อกบาร์วิ่งออกไปนอกกรอบดูนะ และ power shot ทีเดียวเลย ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเว้ยในรายการแข่งหรือว่าไม่เคยโดนเลย แล้วก็ไม่เคยคิดจะใช้เลย ไม่คิดว่ามันจะโกงขนาดนี้ แล้วก็ถ้ามีตัว power shot ส่องนอกกรอบมันโกงมากๆ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูใหม่นะ ย้อนกลับไปดูใหม่นะ มันโกงมากๆเลยเว้ย เนี่ยเปิดมาล็อกที่ด็อกบาร์ power shot plus power shot plus ผมมองว่าเป็น play style ที่โกงสุดในเกมแล้วอะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่าสำหรับการวิเคราะห์เกมเพลย์โอบรุนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจเรียนคอร์สรวมวันที่ 15 ธันวาคมนี้ ตอนนี้ทางเพจฟูลซี่เปิดสอนคู่กับ pro player ชื่อดังบัสซินโยอันดับ 32 ของโลก หากใครอยากได้ความรู้และประสบการณ์แบบจัดเต็มเนี่ยสามารถทัก inbox Facebook เพจฟูลซี่มาได้เลยครับอย่าลืมเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับและหากใครอยากพัฒนาฝีมือหรืออยากเล่นเกมนี้เก่งขึ้นเนี่ยตอนนี้ทางเพจฟูลซี่เนี่ยเปิดรับสอนเป็นรายชั่วโมงแล้วนะ ส่วนใครที่ไม่มีเวลาว่างลง FUT Champ เนี่ย ตอนนี้ทางเพจฟูลซี่ก็มีทีมงานพร้อมให้บริการครับ บ๊ายบาย